พันศักดิ์มงคลศิลป์เป็นนักสืบแห่งภาคตะวันออก ฝีมือเขาไม่ธรรมดา ว่ากันว่าซุ้มมือปืนต่างรู้จักฝีมือเขาเป็นอย่างดี เพราะแม้จะไม่เคยเอ่ยปากพูดความจริง แต่คนในวงการต่างรู้ดีว่า ชายคนนี้คือผู้อุ้มเป่าสิบโทโนตทหารนักฆ่าผู้เป็นตำนาน และชื่อเสียงพันศักดิ์ยังกระฉ่อนเฉาไปไกลจากหน้าที่ของตำรวจเข้าสู่โลกแห่งฆาตกรมือปืนนักฆ่าที่ติดตัวเขาไปจนถึงปัจจุบัน เชื่อได้ว่าแม้เขาจะตายไปวันไหน มลทินนี้ก็จะติดตัวชายคนนี้ไปชั่วชีวิต เราจะมาฟังเรื่องราวของเขากันค่ะ พันศักดิ์เข้าเรียนนักเรียนนายร้อยรุ่นพิเศษรุ่นที่ 9 เรียนพร้อมนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 32 ซึ่งมีนายตำรวจชื่อดังมากมาย ทางพันศักดิ์เป็นสารวัตรสืบสวนแห่งเมืองปราจีนบุรี ชื่อเสียงของเขาโด่งดังในฐานะมือปราบสายเหี้ยม เป็นสีกากีสีดำ รับคำสั่งฆ่าจากทางการ เก็บมือปืนผู้มีอิทธิพลนอกแถว ซึ่งไม่ถูกกับรัฐเป็นบัญชีดำ เลือกที่รักมักที่ชัง ที่ทำให้พันศักดิ์โด่งดัง และเป็นลูกน้องรับใช้นายตำรวจชื่อดัง เจ้าของฉายายมพบาลตะวันออก ผลงานการฆ่ารัดคอสิบโทโนตทำให้พันศักดิ์เป็นที่น่าเกรงขาม และเปิดช่องให้เขาหาผลประโยชน์ส่วนตัวตามสไตล์ตำรวจในยุคนั้น ในดินแดนตะวันออกที่เส้นแบ่งระหว่างความถูกต้องกับความชอบธรรมลานเรือง แนบแน่นกับผลประโยชน์ การที่สิบโทโนตซึ่งทั้งแน่ทั้งเหี้ยม ยังโหดไม่เท่ากับพันศักดิ์ทำให้ชายคนนี้เจ๋งในวงการสีกากี หากต้องใช้เขาทำงานเหี้ยม พันศักดิ์จัดให้ได้ เมื่อเกิดเหตุตามล่าหาเพชรซาอุ ผู้บังคับบัญชาของพันศักดิ์ได้ส่งเจ้าตัวไปทำงานกับพลตำรวจเอกชลอเกิดเทศ เพื่อหาเพชรคืน ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดว่าพันศักดิ์เป็นลูกน้องของป๋าลอ แต่แท้จริงแล้วเขาถูกนายจริงๆ ส่งมาทำงานด้วยเฉยๆ และเจ้าตัวก็ใช้รูปแบบเดียวกับการสังหารสิบโทโนตคืออุ้มแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์เพื่อบีบให้สันติสามียอมปรากฏตัวในยุทธการล่าเพชรนี้ พันศักดิ์พร้อมลูกน้องพาตัวสองแม่ลูกไปไว้ในรีสอร์ทและเกิดเหตุอื้อฉาวอย่างมาก มีเสียงกระซิบกระซาบว่าเกิดการย่ำยีหญิงสาว และหากปล่อยไปเหยื่อจะจำหน้าชุดอุ้มได้ พันศักดิ์จึงลงมือฆ่าอำพรางศพสองแม่ลูกเป็นข่าวดังทั้งประเทศ ที่ทำให้ป๋าลอหัวหน้าชุด และมือปราบฉายานักฆ่าหน้าหยกต้องแปลงสภาพ จากตำรวจดาวโรจน์สายสีเทาสู่นักโทษฆาตกรโหดในทันที และคดีนี้ทำให้หนังสือพิมพ์ข่าวสดเป็นที่โด่งดังในสังคมไทย จากผลงานการเกาะติดและนำเสนอเหตุการณ์นี้แบบลึกซึ้งถึงแก่นอีกด้วย พันศักดิ์ถูกตัดสินจำคุก 40 ปี แต่เขาได้รับการลดโทษจนได้ออกจากเรือนจำในปี 2555 เจ้าตัวไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง แต่เพราะความกว้างขวางทางเส้นทางสีเทา พันศักดิ์เลยไม่คิดกลับตัว แต่ไปรับงานอุ้มฆ่าเผานายชัยชนะหมายงาน หรือเสี่ยอ้วนโรงเกลือจนโดนจับทำเอาสังคมไทยช็อก เพราะไม่คิดว่านักฆ่าหน้าหยกจะมาก่อเหตุสยองแบบนี้อีก โดยไม่คิดจะสำนึกผิดแม้แต่น้อย ต่อมาพันศักดิ์ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลแล้วหนีคดีจนถูกล่าตัว ขณะกบดานไปมาระหว่างไทยกับเขมร พันศักดิ์ยังไปก่อเหตุยิงผัวเมียเจ้าของปั๊มน้ำมันตายในปี 2561 ด้วย คราวนี้ก็ทำเอาตำรวจกองปราบปรามต้องออกโรงจัดการกับอดีตตำรวจสุดเหี้ยมคนนี้ การปิดล้อมเป็นไปอย่างดุเดือด กองปราบสะกดรอยไปพบรีสอร์ทในจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นจุดกบดาน ตำรวจเข้าปิดล้อมอดีตตำรวจทำการเจรจาให้มอบตัว เคาะห้องตะโกนเรียกพี่พันศักดิ์ให้ออกมา แม้ชุดจับจะอาวุธครบมือ แต่ก็ไม่คิดจะบุกเข้าไป เพราะได้ยินเสียงขึ้นลำกล้องพร้อมสู้ หากซัดกันคงจะมีคนตายเป็นแน่แท้ แม้กองปราบปรามจะเตรียมแผนเผด็จศึกพร้อมแลกปลิดชีพนักฆ่าหน้าหยกที่มีผลงานสยองมากมาย พันศักดิ์เกือบจะกลายเป็นผีตามรอยสิบโทโนตแล้ว แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่เอาภรรยามากล่อมทำให้เจ้าตัวยอมวางอาวุธและออกมาให้โดนใส่กุญแจมือ แต่ในบ้านมีระเบิดพร้อมขว้างสู้ตายด้วย เป็นอันว่าพันศักดิ์มงคลศิลป์โดนจับอีกครา ครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้ออกมาสู่โลกภายนอกอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวของมือปืนโหดในคราบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เป็นชุดสืบมือปราบยิงคนทิ้งเป็นว่าเล่น ก่อนไปมีเอี่ยวในคดีอุ้มสองแม่ลูกอันโด่งดัง ที่ทำให้ต้องถอดเครื่องแบบใส่ชุดนักโทษ แม้ออกจากคุกก็ยังไม่สำนึก ยังรับงานยิงคนอยู่อีก มันช่างเป็นชีวิตที่ไม่ธรรมดา และสุดท้ายมือปืนแห่งภาคตะวันออกก็สิ้นฤทธิ์เมื่อเจอตำรวจลูกน้องที่มีเทคโนโลยีการสืบสวนดีกว่า สะกดรอยรวบตัวไว้ได้ แม้สุดท้ายเส้นทางจะไม่ได้จบเหมือนสิบโทโนตแต่ลูกกงหลังเรือนจำจะเป็นปลายทางชีวิตของพันศักดิ์อย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ สเปเชียลเคส เปิดไฟล์ไขคดีเดือนพฤษภาคมค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ